ตำนานคนดัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตำนานคนดังวันนี้นะคะ อุ้มจะพาไปเผยโฉมหน้าทายาททั้ง 7 คนของอดีตผู้กำกับชั้นอาวุโสนะคะ อย่างคุณรุจ รณภพค่ะ หรือที่ใครไม่รู้นะคะ ก็คือเขาเป็นพ่อของคุณใหม่และสายเจริญปุระค่ะ หากจะพูดถึงเรื่องราวของคุณรุจ รณภพนะคะ หรือมีชื่อจริงว่าคุณสุรินทร์ เจริญปุระนะคะ เขาเป็นนักแสดงนักเขียนบทเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ และเป็นผู้กำกับละครโทรทัศน์ด้วยค่ะ ที่ได้มีผลงานโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงอย่างมากมายเลยนะคะ และเขาคือผู้สร้างตำนานหนังเรื่องบ้านทรายทอง เขาชื่อกานต์นะคะ ก่อนที่จะได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2552 ที่ผ่านมาค่ะในบ้านพักย่านซอยเรวดีจังหวัดนนทบุรีนะคะ ด้วยวัย 78 ปีค่ะ เนื่องจากป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะ โรคเส้นเลือดในสมองตีบ ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวค่ะ แล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิง ในครั้งนั้นนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดให้หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะคะ เป็นผู้แทนพระองค์ เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะ ของคุณรุจ รณภพค่ะ เป็นกรณีพิเศษโดยในวันนี้นะคะ เราจะพาไปย้อนดูชีวิตของคุณรุจ รณภพกันค่ะ โดยเขานะคะเกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2474 ค่ะ ข้อมูลจากบางแหล่งนะคะ ก็บอกว่าเขาเกิดในวันที่ 13 มีนาคม ปี 2474 นะคะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ข้อมูลในบางที่นะคะ ก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นชาวหาดใหญ่ค่ะ แต่หลายแหล่งก็บอกว่ามารดาของเขาเป็นชาวอำเภอทับเที่ยงจังหวัดตรังนะคะ ส่วนชีวิตครอบครัวของเขานะคะ หลายคนเนี่ยรู้จักนะคะว่าคุณรุจ รณภพเนี่ยเขาเป็นบิดาของดารานักร้องสาวอย่างคุณใหม่และคุณทรายเจริญปุระค่ะ โดยคุณรุจ รณภพนะคะ มีภรรยาด้วยกัน 2 คนค่ะ มีบุตรธิดารวมกันถึง 7 คนนะคะ ก็คือคุณใหม่เจริญปุระ คุณกุ้งวิภาวีเจริญปุระค่ะ คุณแมวเวนิกเจริญปุระนะคะ และคุณปลูพลอยเจริญปุระค่ะ ที่เกิดกับภรรยาคนแรกนะคะ ก็คือคุณวินีสนธิกุลค่ะ รวมด้วยกัน 4 คนนะคะ และมีลูกกับภรรยาคนที่ 2 ค่ะ ก็คือคุณสุภาพรเจริญปุระ มีลูกด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะคะ คือคุณสายเจริญปุระ เป็นลูกสาวคนโตค่ะ มีน้องชายและน้องสาวร่วมมารดานะคะ คือคุณทอฟฟี่ภวัตเจริญปุระ และคุณน้ำพราวพรระวีเจริญปุระค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผลงานในวงการบันเทิงของคุณรุจ รณภพเนี่ยมีจำนวนมากมายเลยค่ะ เพราะเป็นทั้งนักแสดงเป็นคนเขียนบท เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ แล้วก็เป็นผู้กำกับละครโทรทัศน์ด้วยนะคะ โดยเริ่มต้นเข้าฝึกฝนการแสดงกับครูเนรมิตนะคะ จนได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะ ก็คือถึงร้ายก็รักค่ะ จนกระทั่งเขามีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ได้รับงานละครร่วมกับคณะบรรณพิภพนะคะ เป็นครั้งแรก แต่ด้วยใจที่รักด้านภาพยนตร์ค่ะ จึงได้กลับไปแสดงภาพยนตร์อีกครั้งนะคะ และได้กลายมาเป็นผู้กำกับการแสดงอีกด้วยค่ะ โดยผลงานการกำกับการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกนะคะ ก็คือเรื่องในสวนรักค่ะ ต่อมานะคะกำกับภาพยนตร์ให้กับพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการค่ะ ในเรื่องบุหงาหน้าฝนค่ะ สำหรับภาพยนตร์ที่ลงทุนและสร้างเองกำกับเองนะคะ เรื่องภูกระดึงค่ะ ตามมาด้วยเรื่องบันทึกจากลูกผู้ชายนะคะ และผลงานการกำกับภาพยนตร์ที่สร้างชื่อให้อย่างมากก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องบ้านทรายทองค่ะ เป็นยุคที่ทุกคนกล่าวถึงมากที่สุดเลยนะคะ ซึ่งนำแสดงโดยคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ค่ะ คุณพอเจตแก่นเพชรนะคะ รวมถึงหนังเขาชื่อกานต์ค่ะ และคู่กรรมด้วยนะคะ ส่วนผลงานละครเนี่ยกำกับเรื่องไม้อ่อนทางช่อง 3 ค่ะ เคยได้รับรางวัลตัวประกอบยอดเยี่ยม รางวัลเมขลาจากละครเรื่องขมิ้นกับปูนค่ะ และได้รับรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะ จากเรื่องกาเหว่าที่บางเพลงค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2541 นะคะ ของชมรมวิจารณ์บันเทิงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมกับตำนานคนดังของคุณรุจน์ รณภพนะคะ ก็นี่ก็คือผลงานบางส่วนของเขานะคะ ยังจำเขากันได้อยู่ไหมเอ่ย